ครับสวัสดีครับผม
อ่ะสวัสดีครับอยู่กับแสงมรกต ภ.เจริญแพทย์ไฟต์นี้นี่ต้องเจอของหนัก
ครับผม ครับ
อย่างเจ้าไท ส.จ.เปี๊ยกเป็นไงบ้าง
ครับ ครับก็
ชีวิตการชกมวยนี่เคยโดนน็อกไหม
เคยครับแต่ไม่กี่ครั้งครับนับได้ไม่กี่ครั้ง
อืมจะโดนอะไรน็อก
สองสามครั้ง มีพลาดโดนหมัดมั่งครับ
อืมก็มีพลาดโดนหมัดบ้าง
ครับ ครับ
นะจำได้ไหมโดนใครน็อกอ่ะ
โดนมหามงคล
โดนมหามงคลน็อก
ครับวันนั้นได้
ใช่ไหม
ยกแรกเนี่ย
ยกแรกเองยังไม่ทันทำอะไรเลย
ครับครับประมาทครับ
อืมแต่รอบเนี้ยเจอแบบโอ้โห ต้องบอกว่ากำปั้นนี่ไม่มีรูนะ
ครับอันนี้
นะครับเจ้าไทยเนี่ยโป้งนับโป้งน็อกเลย
ปะ ครับ
แล้วสไตล์แบบนี้นี่เราหวั่นใจเลยไหม
ไม่ครับก็ รัดกุมครับแก้เกม
รัดกุม
ครับ
แก้เกมแก้ยังไงเจอมวยหมัดเนี่ย
ก็ไม่แลกไม่ปะทะครับ
อืมก็เราก็ต้องกลัวเขาไว้ก่อนแหละ
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้ว
แบบออกยาวๆอย่างเงี้ยครับ
อืมใช้อาวุธยาวๆ
ครับ
คืออยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมเราได้เปรียบรูปร่างนี่
ครับน่าจะได้เปรียบครับ
อืมแล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับไปเนี่ย
ซ้อมอยู่พอเจริญแพทย์
อยู่ที่ระยอง
ครับ
ปลวกแดงอะนะแล้วใครปั้มให้ครับ
ครับ มีน้องในค่ายครับเพื่อนสองสามคนครับ
อืมพวกยอดเพชรอะไรพวกเนี้ยนะ
ครับ
นะครับแล้วใครลงนวม
ก็มีวนเวียนกันรุมสองสามคนเนี่ยครับ
อ๋อก็ช่วยๆกันแหละ
ครับ
ใช่ไหมถ้าต้นต้นกดไม่ลงเป็นไงไทยกดเราไม่ลง
ก็ น่าจะเข้าทางเราครับ
เอาอยู่
ครับ
นะแต่เห็นว่ามีลูกแก้แล้วจริงเหรอ
มีครับมี
อืมบอกได้ไหมเนี่ย
ก็ ครับดูบนเวทีครับ
อุบไตไว้ดีกว่านะเดี๋ยวเขาเอาไปแก้ทาง
ครับ ครับ
นะครับน้ำหนักเป็นไงบ้างไฟล์นี้ใหญ่ไปไหม
ก็ พอดีครับน่าจะพอดี
132เหรอ
ครับ
ก็สบายๆเลย
ครับ
ล่าสุดที่ต่อยกับเข็มน้ำหนักก็เลย
133ครับ
133โหวันนั้นใหญ่กว่าอีก
ครับ ครับ
นะแต่ว่าก็เอาตัวรอดมาได้
ครับ
นะครับ ซ้ายทำงานนะวันอาทิตย์นี้
ครับทำงานครับ
ถ้าไทยดูอยู่อยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ เจอกันบนเวทีครับ
อืมเราโตกว่า
ครับ ครับ
นะครับเป็นทหารได้ปะเนี่ยตอนนี้
ครับเป็นอยู่ครับ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ชลบุรีครับ
อยู่อ๋อชลบุรี
ค่ายป.บุรพาเนี่ย
อยู่กับผู้กองหินเนี่ยนะแต่ว่ามาซ้อมอยู่ที่ระยอง
ครับ ครับ
นะครับบอกอะไรแฟนๆครับน้องชาย
ก็วันอาทิตย์นี้ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
นี่ครับ
เต็มร้อยแน่นอนครับ
อ่าถ้าต้นต้นกดไม่ลงปลายปลายเป็นไง
ครับ เข้าทางเราแน่นอนครับ
เข้าทางแน่นอนอ่ะขอบคุณมากครับ
ครับผม